ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກະອອກມາປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທາງຜາເຊຜານີ້ ປາດຽວມາຫາເກາະແມງຕາໂອດນະພີ່ນ້ອງ. ເກາະໄປມື້ວານຊືນນີ້ກະໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະມາໃໝ່ອີກກັບສາວຈາດຄືເກົ່ານະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ອົບຜິວມື້ນີ້
ເອີ ອົບຜິວ ບໍ່ໄດ້ເຊີສອງສາມຊັ້ນພຸ້ນ ແຕ່ຂ້ອຍມັນບໍ່ໄດ້ອົບເນາະ ຂ້ອຍຮ້ອນ ຂ້ອຍຢູ່ໃນຄວາມອົບເອົ້າບໍ່ໄດ້. ພາດຽວໄປຫານີ້ນະ ມາບ່ອນເກົ່າທຸກຄົນ. ມື້ວານນີ້ເກາະໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຄ່ຳກ່ອນເນາະຈ້າເນາະ. ເກາະໝູນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ່ອນເກາະແມງຕາໂອດນີ້ ປາດ ແປດອະໂຕດ. ເຮົາກໍໄປລຳບ່ອນເກົ່າເຂົານະທຸກຄົນ. ປາ ທຸກຄົນໄປລຸ້ນກັນວ່າຊິໄດ້ຈັກໂຕມື້ນີ້. ມື້ວານນີ້ໄດ້ປະມານຈັກໂຕຈ້ະ?
20 ປາຍ
20 ປາຍໂຕທຸກຄົນ. ເຮົາມາຕອນປະມານບ່າຍ 3 ບ່າຍ 4 ຄ່ຳແລ້ວ. ດຽວໄປລອງລຸ້ນກັນມື້ນີ້ທຸກຄົນວ່າຊິໄດ້ຈັກໂຕ. ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາທາງນັ້ນໂພະແຍງ ທາງນີ້ໂພະ
ເຫັນບໍ່ ຄົນເກັ່ງເນາະ ຫັກອັນນີ້ກໍໄດ້. <laughs> ຢາງກໍຢາງກະຕິວອັນນີ້ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ບາງໆ.
ນ້ຳກ່ອນຮະ ຮູ້ເຮົາຕ້ອງປິ່ນອັນນີ້ເນາະ ເອີ ກໍ
ກະຖື ຢ່າປິ່ນ <laughs> ຢ່າປິ່ນອັນນັ້ນລົງ ມັນນັ້ນລະກໍ ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຕ້ອງມາມັດອັນ ມັດແຍງ ເອີຍ ມັດຈິລຸ ໂອ້ ມອງ ມອງຂາດ. ຖ້າຈິລຸງກະ ຖ້າເສັ້ນມັນແຂງນະ ມັນບໍ່ເກາະເດ້.
ເຮົາກະມັດໜາມ
ມັດເສັ້ນທາງນີ້ກໍຈະມີ ເອີ ດຽວຢ່າງເຮັດ ໜາມນີ້ກະ ມື້ນີ້ນະກໍມັນຫຼາຍກໍເລີະເອົາແດ່.
ເລີະແລ້ວກໍແມ່ນເລີະແບບມາກເລີຍ.
ມື້ວານນີ້ເດ້ ເອົາໜາມເກົ່າ ໜາມເກົ່າເກາະ ເຮັດອັນມັນໄມ້ນະ ສົ້ນໜຶ່ງນະ ເຮັດອັນໜາມຫວາຍ ສົ້ນໜຶ່ງນະ ເສີບເປັນຕານາງນະນີ້ ເພາະວ່າເຂົາວ່າເສີບໄປນີ້ເນາະ ແລ້ວລົງໄປແລ້ວກໍມັນເກາະຂຶ້ນມາທຸກຄົນ.
ຕານາງກ່ອນກໍ
ໜາມພັດມັນເກາະພະແຕະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນະ ອັນນີ້ລົງໄປກະແຕະ ເອົາອັນນີ້ລົງໄປມື້ວານນີ້ແຕະເສີຍ.
ດຽວວ່າເປັນໜາມບໍ່?
ອອກມາສະເປັນລ່າງໂລດ ເປັນລ່າງຕາໂອດ.
ໂອ້ຍ
ແຕ່ກ່ອນນີ້ໄປປົ່ນໃນເທື່ອນີ້ເສີ ພະຍາຍາມທີ່ຈະໃຫ້ໄດ້ເປັນໂຕເປັນໂຕ. ບອກຕົວເອງເດ້ ບໍ່ໄດ້ບອກຄົນອື່ນເດ້ ເພາະວ່າຕົວເອງນີ້ເຮັດເລະ ເຮັດເລະ. ຄົມຄືກັນຕົວນີ້ນະ.
ຕົວນີ້ແຫຼະ.
ທີ່ຈິງເອົາແບບຕາທີ່ໆດຽວເລີຍເນາະ ວິທີກໍໄດ້ ກໍໄດ້ ມັນຄົມຄືດຽວແຫຼະ. ຢຽບອັນນີ້ໃຊ່ປະ?
ຢ່າແລ້ວ ໄປອັນນັ້ນນະ ເສືອ
ຢ່າແລ້ວກໍຕົວນີ້. ຂະໜາດມັນເກາະມື ເກາະມືດຽວນີ້ ອ້າ
ເລືອດອອກບໍ່?
ອັນນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ ບີ.
เอาหูออกก่อน สองหู
ก็น้ำ
ไปเถอะดอก ไปเห็นหูแล้วก็ไปเถอะดอก โอ้ยโอ้ย มีอยู่ไม่ได้ตื่นไม่ได้เถอะ
เดี๋ยวเขามันมานนะคะเขาก็เลยก็
ได้แล้วจ้าทุกคนโอ้โอนโอนกูเพียก็ได้หูสุกก็ก่อน
ทำเป็นท้องกินนี่ไฟ เอาปูป่ะ
ทุกคนหูจักแล้วแบบค่อยๆลงไปแล้วก็แบบค่อยๆหมุนนะเนาะค่ะไม่ต้องแบบใช้ความรุนแรงเพราะว่า จังได้ตัวนี้จะเบาเลย เอา
โอ้ยเขาลืมเสียงเลย ท้องเขาเด้อ
เห็นแล้วทุกคนเขาก็ส่งหูเพลงเดียว เอ้ยสิดาเวิร์กสิเพลงของสจ้าแล้วทุกคนเลย
มันคือแบบ ป่าฉัน โอ้ย
ได้บ่ได้สจ้าเนาะ
ได้ยินเสียงห้องคักๆเอาคือห้องเถอะ
อู้ ว้ายก็ได้ทุกคน
ว้า ได้ เลยทุกคน ตัวเยอะเลย
<laughs> นี่เขาก็ได้
มันเกาะแยงคน
แต่ว่ามันมีแต่แม่งความเขาเว้าได้ขึ้นมาน้ำแยงนะ
อย่างอีหูนึงทุกคน
ส่งหูแห่งเดียวจ้ะ ของกูก็ส่งหูแห่งเดียวแต่ว่าหูนี้มีมั่นใจเพราะมันงด
มื้อนี้ต้องเอาให้ได้หลาย
เปิดซัน
ใน
รู้สึกว่าได้คู่หูแล้วจ้ะเนาะ
มื้อนี้เข้ามาแต่เช้าพูดเลย
มีมาแต่เช้าต้องว่ามาแต่เช้านะจ๊ะพอนอนแล้วก็
ก็ได้ตัวน้อยก็ได้พี่ห้องก็ ตัวน้อยทุกคนตัวนี้
ผู้ซื้อก็ติดแล้วได้คันบิรุษ
ตัวน้อยๆตัวนี้นะ
<laughs> ทุกคน
ตัวที่สอง กับตัวที่หนึ่ง
นี่ ง่ายอีกแล้วนี่
อย่ามากัดมือ
ว้าทุกคนได้4 ตัวแล้วพี่น้องมาเมื่อเช้านะ เอ้ยมากินนี่นะ
ตัวน้อยกับตัวเยอะ
สันตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะจ้า
จ้า
คอยเมื่อวานเนาะไม่เคยเกาะแล้วก็ไม่ได้เกาะแต่หึงนะ
เห็นอีกแล้วทุกคน
แย่ลงแย่ลงจนมันเตะ
เมื่อวานนี้นะก็มีเป็ดมื้อนี้แก้ตัวใหม่
มีการแก้ตัวใหม่ป่ะจ้า
เด้อ
เพื่อเบาก็ได้เถอะ
ก็มีเป็ดก็ได้เมื่อวานนี้
นี่ ทุกคน โอนโอนกูโตเลยมื้อนี้นะ โอ้ ขึ้นมาแบบปลอดภัย ปลอดภัยเนาะเฮา เอาแยงลงคูด่างเลย อุ๊ย ออกเลย
เดี๋ยวไป
อ้าย อ้าย ขี้แตก ในเนี้ย คันเอาน้ำลงไปนะ มันมีขึ้น เออ มันค่า อันนี้ทุกคนนะ ขึ้นมานะ หญ้า ถ้าคนใจเย็นนะได้ แต่ว่าค่อยน่าใจฮ้อนเกินไป โอ้ โอ้ หลุดบ่ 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 เอาเลย เบาแล้ว อ้าย ย่า อ้า นี่
ไปใส่เอาก็เห็นได้ ของผู้มาลุ้น
โอ้ น่ะ ทุกคนจนเป๊ะมัน มีแต่ปลาของย่างทั้งหมดมันจึงอยู่นะ แล้วทุกคน ตัวเยอะเลยนะ
มันตัวเยอะดูอะไรมาเนี่ยนะ หอดคิดแล้วบ่
โอเค
โอ้
โอ้ ของเขาสวย รู้สึกว่ามัน
นี่คน เดือดหลายแล้ว
หลายตัวเลย
พอแล้วสิ
ซึมเศร้าเลยจ้ะ ได้มันก็เออ มีดอกหูนี่นะ เดี๋ยวลองหูตัวนี้ก่อน รู้สึกมันไหม้กว่าหมู่ตัวนี้ นี่ เละละ ตัวเละๆ นี่มีแต่ค่อยเฮ็ดเด้อทุกคน เออ มันมีเยอะไปเลยตัวนี้นะ กูก็ขึ้นมาแล้วก็เบาไว้ในหูเก่า
บัดนี้สิฮู้จักโลด ฮูเก่าหรือฮูใหม่ เบิ่งโลด ฮู
เอาถ้ามันเละนะ อันนี้มันดีขึ้น
ดินเด้ ไม่ใช่ หูมันจกขึ้น แม่
อ้า
ดูเอามันแตะแล้ว
อันนี้ก็จะขึ้น
ไม่ หากระมันอยู่นี่แหละ
ของซ้ำไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่ เบิ่งจนตาค้าง ເອີ ສຸດມາແລ້ວ. ວ້າ ໂຕເຍີ. ໂອ້ ຫາກະໄມ້ ອັນ ມັນຫາກະອັນນັ້ນໄມ້ວ່າຊັ້ນອະ. ເຄາະຄາບບໍ່? ອ່ອນແລ້ວ.
ມຶງເລີກເທີເລີຍເປັນໝົດແລ້ວມຶງນີ້ນະ. ຄົນ ໂອ້ຍ ນ້ຳດຳ. ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງກັນເດີວ່າໂຕທີ່ມັນແບບນ້ອຍໆ ອີ່ຫຼີເລີທຸກຄົນ. ຫຼາຍໂຕ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ນັບວ່າຈັກໂຕເນາະ ແຕ່ກໍໄດ້ຫຼາຍໂຕທຸກຄົນ ໜ້າຈະຮອດບໍ່ 30 ຮອດແລ້ວເນາະ 30 ກວ່າພຸ້ນແຫຼະ 30 ກວ່າຄືນ້ອຍ. ໂອ້ ຂີ້ດິນໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ເຮົາຕ້ອງລ້າງຄັກໆ ໂອ້ຍ ເກັບເລີຍ ເພາະວ່າມັນອຶດ. ລ້າງຂະໜາດນີ້ຍັງມີຂີ້ດິນຢູ່ເດ້ ສາມນ້ຳ ສີ່ນ້ຳນີ້ແຫຼະ ມີລ້າງຂັດຂີ້ດິນ ເພາະວ່າໂທລະສັບກໍມີ ແລ້ວກໍເຮົາອັນເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ພື້ນລົກເດີ. ທຸກຄົນເອີຍ ອັນນີ້ນະ ຂ້ອຍ ສຳລັບຂ້ອຍນະໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ສະນີ້ແຕ່ເກົ່າໄປ ອັນນັ້ນນະ ກໍໄປເປັນ ທີ່ໄດ້ຮອດ 10 ໂຕນະ. ຍັງມີຂີ້ດິນຢູ່ເດ້. ລ້າງມັນນີ້ກ່ອນ.
ຫວານແຫວວ.
ໂອ້ຍ ຫຼືບັກເຂັມ
ເຮົາກໍວ່ານີ້ຈະບັກເຂັມ
ທັບມັນໜ້ອຍໆ. ສະຕຣໍເບີນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ມອນຫອນແລ້ວ ຊິເລີກກໍຫານ້ຳມັນກ່ອນ. ຫອມ ຫອມ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງແຊບແຊບ. ຫອມໆ ທຸກຄົນເອີຍ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງນຳມື້ນີ້. ເບິ່ງ ກັບນ້ອຍໆ ເບິ່ງ. ທຸກຄົນເອີຍ ສົ້ມມື້ນີ້ນະ ປາເຈີ ປາເຈີ.
ໂອ້ เข้าห้องละแดง อืม
บิโน่ก็รู้ไปแล้วจะเครื่องตุ๊ก เดี๋ยวก็สิมตับๆเนาะเสิร์ฟเป็นเสื้อ แต่ว่านี่ต้องเสิร์ฟเลยใช่ไหมเพราะว่าเสิร์ฟ
อืมมาเดี๋ยว
ขับตายีบเลย
เดี๋ยวตัวยังมันไม่ได้
ถ่ายแล้วดิ
อยู่แล้ว
เด้อ ชิโรโบ ว่าซิเซอร์อันมาหรือว่ามาโทนำแต่ว่า บีเคยซื้อเนาะยาละซื้อโทมาเขือก็พอมาโทนะไว้ซื้ออัน ตำอะไรก็ได้
อืมคือได้คือเดี๋ยวด้วยสวัสดี
โอ้หาตำเละละมันไม่เละซื้อกันหาตำอันนี้เละแล้ว อ้าว เอาไปได้ตอนซุปแล้วเอาไปได้ตอนนึง โอ้ย มา จะใส่ปลาแดกตอนนะทุกคนเสิร์ฟปลาแดกน้ำต้องเสิร์ฟอีกปลาแดกตอน เขาเอาหอยเซอรี่มาทุกคนเอาให้กินไม่ทันทำ
ไปทางข้างเลยค่ะ น้ำ เข้มมาก
มันไม่ได้เข้มแต่ปลาแดกนี่เลย พอดี ปลาแดกนะพอดี ผู้โซ่ระบบมะนาวนะโซ่ระบบ
เจอแล้ว
ขาดส้มขาดโน่ขาดหวาน ไปคืออันป่นอันนั้นได้เนาะ เก็บน้ำลัง แต่ละมีลายเนาะบ้านนั้นบ้านโพปีมันเนาะอันหอยนะ
คู่นึงมันมาให้ลูกทามซีคนซื้อนะ
เออ แต่จะมีลายอยู่แถวนั้นซะเนาะเป็นบึงเป็นอ่างเป็นอะไร
แต่คุณนี่
กว่าจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ทุกคนมากินน้ำกัน
มาเด้อทุกคน ข้าวยกห่อ
เขาเทงเลยได้แต่ว่าบ่ายแล้ว บ่ายสองแล้วมั้งเนาะ แบบนี้คู่มือได้หาเนาะ เขาเทงของให้
ซิมภาษาแบบพ่อ
มันได้มันได้มันหนาอย่าได้นะผมเอ้ย
ทุกคนเอ้ย แซ่บ แซ่บแบบแซ่บ แซ่บเออ เขาขอซื้อตัวละพันขายบอก ขอ
มันกินแบบไม่แซ่บกว่าป่นเนาะ
กินแบบนี้แซ่บกว่าโยเนาะ แล้วล่ะกินแบบนี้แซ่บกว่าป่น